มีเงิน อยากจะออก
อาการแบบนี้คือเบื่อมาก
อยากจะออกข้างนอกนี่ เช้ามาอยากจะออกข้างนอกเนี่ย ดี มีเงินจะเอาอะไร หืม มีเงินจะเอาอะไร
แบบนี้คือเริ่มรำคาญแล้ว
เอาอะไร มีเงินจะเอาอะไร อยู่บ้านจะบ้างเถอะขี้เกียจเดิน ไปออกทุกวัน จะไปทุกวัน ขาลากหมดแล้ว นั่งลงมีนา แน่แน่แน่มีเงินนะ อ้อนมาอ้อน
อ้อนแม่อยากให้พาออกไป
ไม่ไปหรอกลูกอยู่บ้านเถอะอยู่บ้านมั่งปวดขาไม่ไหววิ่งทุกวัน ต้องไปวิ่งทุกวันเช้าเช้า โอ้ย แล้วออกไปนี่ไม่ธรรมดาออกไปก็ไปจะไปกัดกับเขาตลอดกับหมาตัวอื่น ไม่ไปลูกอยู่บ้านที่แน่